เมื่อสัปดาห์ก่อน ทางกองปราบนำโดยบิ๊กเต่า ได้บุกเข้าไปรวบตัว ผัวเมียคู่หนึ่ง ที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่สามารถออกคำสั่งได้ แบบชนิดที่ว่าราบคาบไปเลย นั่นก็คือนางเตย และผัวของเธอ ผัวของเธอนั้นไม่เท่าไหร่ เพราะเดินตามหลังตอกแตกตอกแตกตอกแตกแล้วแต่ว่านางเตยจะใช้ผัวหันขวาหันหน้าหันหลัง ผัวพร้อมเสมอที่จะได้รับคำสั่งจากนางเตย ท่านผู้ชมครับ นางเตยนี่แหละ มันไม่ใช่ธรรมดา ไอเราว่านางเกรนที่ว่าดุร้าย ยังสู้นางเตยไม่ได้เลยครับ ทำไมสู้ไม่ได้ รู้ไหม ว่านางเตยนี่แหละคนนี้ เธอสามารถบงการ ให้พระแย้ม ยอมสิโรราบ ทำการที่จะยักยอกเงินวัด พระแย้มก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรเข้าไป ก็ยอมสิโรราบ นางเตยสั่งอะไรมา พระแย้มไม่กล้าขัดขืนแต่ประการหนึ่งประการใดครับท่านผู้ชมครับ พระแย้มขอให้บอกมาเถอะ นางเตยต้องการจะเอาเท่าไหร่มีเท่าไหร่ พระแย้ม ปล่อยหมด เหมือนกับนางเกรินเลยเลยครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ทั้งนางเตยและนางเกรน เธอยักยอกเงินวัด ที่ชาวบ้านเอาไปทำบุญ เป็นร้อยร้อยล้านเป็นพันพันล้านแล้ว อย่างนี้ชาวบ้าน พี่น้องประชาชนที่ไหนเขาจะชอบล่ะครับ ไม่มีใครชอบหรอกครับ ใครที่ชอบก็คุณพี่พี่ปะนี้ อยู่ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ยักยอกเงินวัดไม่ได้ลักทรัพย์ของวัดเนี่ยเพื่อพันเพื่อเธอ ทั้งนางเกรนทั้งนางเตยแหละ ไม่บายเหรอ นี่แหละ พระแยมก็เหมือนกัน อุตส่าห์บวชมาตั้งนานแล้ว ก็ใช้ได้อยู่นะเสียงเล่าลือกันว่านะ แต่ไม่รู้ปันพรื้แต่นี่ มาเลี่ยนเชียนเอาตอนนี้แหละดิ พอเริ่มเข้าเป็นเจ้าวาดแล้วเริ่มเกลอเริ่มเกลอแล้วก็เริ่มเลี่ยนเชียน ผมว่าที่ไม่อยากพูดแล้วคลิปของวัดไรกิ้งเพราะมันพูดมาสองคลิปแล้ว แต่อดไม่ได้นี่ครับท่านพี่น้อง ไอ้ไรนางเตยเป็นผู้หญิงพันปรือแกพระแยมยอมแต่ทุกอย่าง ยอมทุกอย่าง แล้วรู้ไหมเลยครับท่านผู้ชมครับ พี่น้องครับ นางแย้ม ไม่ใช่เป็นบุคคลธรรมดา เธอสามารถ ดิกนิ้วให้พระแย้มโอนเงินได้เท่าไหร่ก็ได้ โดยเฉพาะตอนนี้ที่เรารู้กันแค่เพียงนิดๆกระจิบลิบนะครับ เธอมีบ้าน เธอมีที่ดิน เธอมีอะไรต่อแล้วรถ20 กว่าคันทั้งที่เธอไม่มีอาชีพอะไรเลย เดินฉุยฉายไปก็ฉุยฉายมา ขับรถฉุยฉายไปก็ฉุยฉายมาบางทีก็เข้าไปในห้องกุฏของพระแย้บ้าง เป็นบางครั้งบางคราวนะที่เขาพูดกันนะ แต่เราไม่รู้แล้วว่าจะเข้าไปกี่ครั้ง แล้วความลึกซึ้งถึงไหนเล่าที่พระแย้มจึงได้ยอมขนาดนี้ เรามันสงสัยเลย อดสงสัยไม่ได้ ใครมั่งก็ไม่สงสัย สามารถได้พระแย้มเนี่ยขนาดมีอำนาจถึงคณะเจ้าคณะภาค14แต่ยังไม่ยอมนางเตยยังไม่ยอมนางเกรน อย่างนี้แหละ แม่ มันหมั่นไส้นี่ แล้วเธอไปดูดิ กองปราบนะทางกองปราบนะครับ เขาพยายามเอาข้อมูลเอาหลักฐาน มากางให้นางดูหลังจากที่ไป เอาตัวมาได้แล้วทั้งผัวและเมีย กางให้ดูเรียบร้อยนี่มันเป็นขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ของเหล่านั้นที่เธอซื้อไว้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ก็ยังไม่ยอมรับ โอ้โหเธอโคตรเลยนะครับ โคตรคำว่าโคตรนี่คือโคตรที่ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ เห็นอยู่แล้วรู้อยู่แล้วแล้วก็ตัวเองก็รู้และประชาชนก็รู้ พระแย้มก็ยอมรับนางเกรงก็ยอมรับแต่เธอคนเดียวที่ยังไม่ยอมรับในการกระทำความชั่ว นางเตยนั่นนางเตย ทำคนเดียวไม่ได้เอาผัวมาลงเรือด้วย ผัวก็ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรมากมายนักหรอก เพราะเป็นผู้เดินตาม แล้วแต่เมียสั่ง ไอ้กันนี่ก็น่าสงสารเหมือนกัน แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ยังไงยังไงก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ต้องไปให้ถึงฝั่งแต่ผมว่าเรือลำนี้ไม่ถึงฝั่ง โดนกองปราบ เจาะคลื่นใต้น้ำดันในกลางทะเลนั่นแหละ มีคลื่นแล้วก็จะพัด ไอเรือของนางเตยเดี๋ยวจะคอยดูว่าจะถึงฝั่งหรือเปล่า เธอสบายมากเลยตอนนี้ เธอที่รู้ๆกันอยู่ ที่เธอมีรถ20กว่าคัน ที่เธอมีบ้านที่อะไรที่เชียงใหม่ สุโขทัย มุกดาหาร กำแพงเพชร และอีก9 ล9อีกตั้งเท่าไหร่ผมก็ขี้เกียจนับแล้ว แล้วมันได้หนูไม่ใช่เราได้นับเลยอยู่ แต่ซึ่งมันได้จริงเลยแต่มันได้สักแต่มันก็เพิ่มเพลิมันต้องไปนอนในคุกและคุกนี้นะ เอาไว้จริงจังนะครับเอาไว้จริงให้จังนะครับไอ้เรื่องกฎหมายนี่มันอ่อนมานานแล้วประเทศเราอะ ไม่ว่าจะเป็นพระแย้มนางเกรนหรือว่าจะเป็นนางเตยหรือว่าจ่าชัยหรือว่าจะเป็น นี่รู้ข่าวมาอีกแล้ว รู้ข่าวเพิ่มเติมว่าจะมีกำนันและจะมีไวยาวัจกรด้วย ที่ร่วมขบวนไอเรือลำนี้ เรือลำที่มีชื่อว่านางเตย ไม่ ถือว่าไม่ถึงฝั่งก็แล้วกัน ผมคาดคะเนเอาไว้นะ พายุมันมีโครงมีคราวมาแล้วนี่ เวลาเรือนางเตยออกไปจากปากอ่าวที่วัดไร่ขิง แล้วคอยดูเวลาไปถึงกลางทะเล จะโดนคลื่นโทษทีจะโดนคลื่น ซัดฝั่งทั้งสั่งฝั่งซัดและซัดฝั่งเข้าไปถาโถมเข้าเรือของนางเตย ไม่ถึงฝั่งท่านผู้ชมครับ ท่านพี่น้องครับ ไอ้อย่างนี้ รู้ไหมว่าวัดไร่ขิงหมดเงินไปเท่าไหร่ การกระทำของสามอรหันต์ พระแย้ม นางเกรน และนางสาวเตยโทษทีไม่ใช่นางสาวมีผัวแล้ว เผลอๆมีลูกอีกด้วยเพราะว่าเธออายุแก่กว่านางกิน แต่เธอมีอะไรดีไม่รู้นะ พระแย้มยังยอมเลยอ่ะ คนแบบนี้แล้วเวลาตกนรกนะเชื่อเถอะ ไม่รู้ไปอยู่ในขุมไหนเลยครับ จำไว้ให้ดีนะนางเตยนะนางเตย เธอทำได้แม้กระทั่งวัด และต่อไปอะไรที่อยู่ใกล้ๆเธอจะเหลือเหรือ ทำอย่างนี้นะ มีแต่พังพัง ไม่ใช่ใครพังเธอนั่นแหละพัง แล้วก็พระแย้มอีก ทั้งโอนเงินไปให้นางเกรนเท่าไหร่แล้ว ทางเดินท่อน้ำที่เป็นสายเงินที่โอนไป ให้กับนางเกรนเป็นเกือบ 700-800 ล้านแล้วมาถึงนางเตยก็เหมือนกัน เส้นสายเงินก็ไปที่นางเตยไปที่นายจ่าช้อยเนี่ยไม่รู้ตั้ง100 ล้านกี่ล้านก็ไป ทำอย่างนี้ ร้อยหมาแรง เป็นจอบนัก แล้วก็เหมือนกันนี่พระแย้มเนี่ย ส่งเงินไปให้คนอื่น คือพูดง่ายๆว่า เอาเงินไปให้ผู้หญิงทั้งสองคนแล้วนะเงินไม่ใช่เงินตัวเองนะ เงินตัวเองไม่รู้อยู่ไหนนู่น อยู่แต่กับวัดงานการก็ไม่ทำ แล้วมีเงินตั้งเป็นพันพันล้านเฉลอ จะบอกว่าพี่น้องประชาชนเอามาทำบุญนั่นให้วัดให้ส่วนรวม ไม่ใช่ให้นายแย้ม นายแย้มไม่มีสิทธิ์ที่จะโอนให้ผู้หญิงหรือผู้สาวเข้าใจบ่ แล้วนี่รู้ข่าวว่ามายังไปยักยอกที่ดินตั้ง12 ไร่อีกแล้ว พระแย้มเนี่ย ไปยักยอกที่ดินวัด12 ไร่ ทำท่าว่าจะติดไม่นานนะ เที่ยวนี้นะ ที่12 ไร่นะ แทนที่จะคลอกแคลกคลอกแคลกกลายเป็นคลุกคลักคลุกคลักในจ่าแย้มไอ้ตัวทีพระแย้ม ไม่รู้จักกลัวไม่รู้จัก เห็นบาปเห็นบุญกันเลย ผู้หญิงนางเตยก็อายุก็ใช้ได้แล้วน่าจะรู้ดีรู้ชั่วแล้วว่ามันเป็นยังไง ไอ้นางเกรนก็ไม่ใช่ธรรมดา ยิ่งพระแย้มนี่ก็ไปกันใหญ่เลย ทำอย่างนี้ สรุปว่า พระแย้มนางเตยนางเกรน ขอให้ทางกองปราบ ทำรายละเอียดในเรื่องของข่าวนี้ ให้จริงจัง อย่าสึกอย่างเดียว มันจะต้องเข้าคุกถ้าผิดไปตามกระบวนการจริงๆแต่มันผิดอยู่แล้วแหละเพราะชัดเจนแล้ว เข้าห้องขังเข้าคุก ให้มันรู้ซะบ้างว่านรกอยู่ยังไง ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ